มาดูข่าวประชาสัมพันธ์ในด้านของการรับสมัครนักเรียนนักศึกษาใหม่กันบ้างนะครับ จากทางโรงเรียนละงูพิทยาคมอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับ รับสมัครนักเรียนปีการศึกษา 2567 นะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งเป็นโครงการสานฝันกีฬาสู่ความเป็นเลิศด้านกีฬานะครับ ประเภทกีฬานะครับในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 เด็กๆ น้องๆ หนูๆ หรือ ผู้ปกครองนะครับที่มีลูกมีหลานที่กำลังจะเข้าเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะไปสมัครเรียนกันได้ที่โรงเรียนละงูพิทยาคมอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับ ประเภทกีฬาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลวอลเลย์บอลหรือจะเป็นมวยไทยนะครับ 4 3 3 3 ประเภทกีฬานี้นะครับนำบุตรหลานของท่านไปสมัครเรียนกันได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นการเรียนในแผนศิลป์กีฬา นะครับระยะเวลาในการรับสมัครเนี่ย 28 กุมภาพันธ์ 2567 จนกระทั่งถึง 3 มีนาคม 2567 นะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการ ระยะเวลาในการรับสมัครเพียงแค่ 4 วันเท่านั้นเองนะครับ อาจจะต้องไปดำเนินการสมัครด้วยตนเองนะครับ ที่โรงเรียนละงูพิทยาคมนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่เลขที่ 62 หมู่ 12 ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูลนะครับ หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊กสานฝันละงูพิทยาคม หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ 074 773 094 นะครับ หรือจะเป็นครูกุ๊กใช่ไหมครับ นะครับ 093 795 8562 นะครับ หรือจะเป็นโค้ชดุลในด้านของฟุตบอล 083 185 2118 นะครับ แล้วก็โค้ชแดงหรือโค้ชแตงครับในด้านของวอลเลย์บอลนะครับ 062 225 2512 นะครับ แล้วก็โค้ชภูผาในด้านของมวยไทยนะครับ 086 290 3314 นะครับ รายละเอียดหลักฐานในการสมัครนะครับ ก็จะมีเอกสารหลักฐานในการสมัครก็ได้แก่ ใบรับสมัครนะครับ ใบรับสมัครนี้ เอาได้ที่โรงเรียนละงูพิทยาคมนะครับ พิทยาคมนะครับ แล้วก็หลักฐานประกอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบรับรองการเป็นนักเรียนหรือใบปพ.7 นะครับ จากโรงเรียนเดิมที่กำลังเรียนอยู่นะครับ แล้วก็ จะมีใบเกรด 5 ภาคเรียนนะครับ หรือใบปพ.1 นะครับสำหรับของมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับ แล้วก็รูปถ่ายขนาด 1 นิ้วครึ่ง นะครับจำนวน 3 รูปนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสำเนาบัตรประชาชนของนักเรียนของพ่อของแม่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียนนะครับ ของพ่อแล้วก็ของแม่นะครับ รวมไปถึงภาพถ่ายหรือเกียรติบัตรด้านกีฬาต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปแข่งขันกีฬาของระดับหมู่บ้านไปร่วมทีมกับของหมู่บ้าน เรามีรูปถ่ายอยู่เอารูปถ่ายนั้นแหละนะครับ มาใช้ประกอบในการสมัครเรียนได้เลยนะครับ แนบประกอบได้เลย หรือใครที่มีเกียรติบัตรด้านของกีฬาไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันฟุตบอล แข่งขันวอลเลย์บอล หรือจะเป็นการแข่งขัน มวยไทยนะครับ ถ้ามีเกียรติบัตรอยู่นำมาใช้แนบได้เลยครับ ถ่ายเอกสารมาแล้วก็แนบได้เลยนะครับ เพื่อเป็นเอกสารหลักฐานในการสมัครเป็นนักเรียนของโรงเรียนละงูพิทยาคมในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งเป็นโครงการกีฬานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาในเรื่องของฟุตบอล หรือจะเป็นวอลเลย์บอลก็ตามแต่นะครับ รีบดำเนินการสมัครนะครับ ตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 ถึง 3 มีนาคม 2567 ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ของการรับสมัครเพียงแค่ 4 วันเท่านั้นในการรับสมัครของโครงการกีฬานะครับ